ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจร Channel ครับ Channel ที่จะพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งงัวตามท่งตามท่า ตามไฮ่ตามสวน ตามคอกในหมู่บ้านครับ มื้อนี้ Naihoi สัญจรมีโอกาสมาที่บ้านสร้างหว้า ตำบลโนนเพ็ก อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งงัวแม่สาวครับ ใกล้ผสมครับผม ท้ายสูงประมาณ 145 ถึง 150 ครับผม เจ้าของเพิ่นอยากย้ายบ้านครับผม ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวแม่นี้ครับผม เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ
ฉีดยาบำรุงตลอด บ่โดน
งัวสาวประมาณ
2 ปี
2 ปีกับอีก 1 เดือนเนาะครับเนาะ
มีเมือกน้ำตาลออกแล้ว
โอเค เมือกออกแล้ว
ประจำเดือน
ประจำเดือนออกแล้ว บ่โดนก็จะได้ผสมเนาะครับเนาะ
ครับผม บ่โดนได้ผสม
ท้ายสูงกะประมาณ 145 ถึง 150 เป็นลูกกระทบเนาะครับเนาะ
ครับผม
สีแดงน้ำตาล เม็ดบักขาม สีสันดี คอขากะดำเนาะ
ครับ
อ๋อ เชื่องบ่
โบดครบเครื่อง
โบดครบเครื่อง เครื่องดำ บือใหญ่แฮงครับ
ครับ
นมสี่เต้าเด้อเนาะพี่เนาะ
ครับผม นมสี่เต้า
บ่มีติ่ง บ่มีหยังเนาะ โอเค โอ้ สีงามแฮงครับ เบิ่งลักษณะเพิ่นยืน เปิดเท่าไหร่นะคุณพี่ ราคา
เปิดไป 58
หน้าคอกเนาะ 58
หน้าคอกก็ต่อรองกัน
ต่อรองได้คือเก่า เอาเบิ่งเครื่อง โอ้ย เครื่องดำ กกหางใหญ่คัก ตื่นคนมาเบิ่ง บ้านสังวานี่ตำบลอีหยังพี่
ตำบลโนนเทศ
โนนเพ็กอำเภอ
พายุ
พายุ จังหวัดศรีสะเกษ แข้งหนาขาใหญ่ครับ ขากะย่างปกติเนาะคุณพี่
ปกติครับ รับประกันไม่แข้งขาครับมันไม่ตกบ่มีครับ
โอ้เม็ดสี เหลือหลายแฮง ถ้าซื้อนี่ก็ประกันตำหนิให้เลยแม่นบ่พี่
ครับประกันตำหนิแข้งขาประกันตำหนิครับ ตกสอน ไม่ขึ้นเป็นแบบ
เบิ่งบือเพิ่น
งัวมันบ่เคย การผสมมันงัวสาว
สาวใกล้ผสมเนาะครับเนาะ
ครับ
กินหญ้าดีครับ หางลาม
หางลาม
เกือบตกพื้น กกหางใหญ่แฮง เป็นสาวลูกกระทบ เม็ดสีจัดๆแผงคอย่น หูเลยปากจักหน่อย แต่ก็บ่ได้เลยแฮง แต่ก็ยังบ่ทันขึ้นเลยเนาะพี่เนาะ
บ่ครับ
อ๋อ
มีแต่เมือกออกให้
มีแต่เมือกออก
เมือกให้เห็นซื่อๆครับ
ลักษณะเป็นเม่นเนาะเพิ่นเป็นเม่นแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ขึ้น
เป็นเม่น ไปแดงนี่ล่ะ แต่ว่าบ่แม่นลักษณะขึ้น
แต่ก็บ่โดนเดือนสองเดือน
ครับ
น่าสิได้ผสม
บ่โดน รอเบิ่งรอบถัดไป รอบสองรอบนี่ล่ะมันจะขึ้น
โบทครบเครื่อง
มันเป็นสาวน้อยเขายังน้อยๆ
เบิ่งเลย
แต่สาวแก่ก็บ่กล้าเล่นคือกันเรื่อง เล่นลูกสาวน้อย
รายละเอียดของงัวแม่นี่ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจครับผม เข้ามาเบิ่งตัวจริงได้ที่บ้านสังวาตำบลโนนเพ็กอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษครับ หรือว่าจะโทรมาคุยกับเจ้าของ วัวเพิ่นได้ครับผมเดี๋ยวนายฮ้อยสัญจรจะให้เบอร์โทร ไว้ท้ายคลิปครับผม ผู้ใดมักก็โทรไปพูดคุยไปต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ เหมือนเดิมครับก่อนจะจบคลิป ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยสัญจรทำงานต่อไปครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ